ดวงการงานลัคนาราศีเมถุนในช่วงต้นเดือนกันยายน 2568 นี้ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดาวงานดาวการเจรจาและดาวที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวทางธุรกิจส่งแรงหนุนอย่างโดดเด่น ชาวเมถุนที่กำลังรู้สึกว่าการงานในช่วงก่อนหน้านี้มีอุปสรรค มีความติดขัด หรือเจอคนรอบตัวไม่เข้าใจ จะเริ่มเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ เริ่มมีโอกาสใหม่เข้ามาให้ตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นงานโปรเจกต์งานเสริม หรือแม้กระทั่งการโยกย้าย เปลี่ยนแปลงที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องบังเอิญ แต่แท้จริงแล้วเป็นเส้นทางบุญเก่าที่เปิดประตูให้คุณก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ช่วงนี้หากใครทำงานประจำอาจได้รับมอบหมายงานที่ใหญ่ขึ้น หรืองานที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะทาง ซึ่งแม้ตอนแรกจะดูหนักและกดดัน แต่เมื่อคุณลงมือทำจริง จะกลับกลายเป็นผลงานที่สร้างชื่อเสียง ทำให้เจ้านายผู้ใหญ่ หรือผู้บังคับบัญชาเริ่มมองเห็นคุณค่าของความสามารถที่แท้จริงของคุณมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนคนที่ทำงานอิสระหรือเป็นเจ้าของกิจการจะมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาอย่างไม่คาดคิด โอกาสในการขยายกิจการก็จะมาพร้อมกับการแนะนำแบบปากต่อปาก บางรายอาจถึงขั้นได้ดีลใหญ่ที่ช่วยต่อยอดฐานะและความมั่นคง สิ่งสำคัญที่ต้องจับตาคือการสื่อสาร เพราะดาวเจรจาเด่นมากในช่วงนี้ การพูดการนำเสนอ หรือการเสนอความคิดจะกลายเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณก้าวขึ้นไปอีกขั้น ดังนั้นควรเตรียมข้อมูลให้พร้อม หมั่นฝึกการพูดจาให้น่าเชื่อถือ และอย่าลืมใช้เสน่ห์ทางคำพูดที่ติดตัวชาวเมถุนอยู่แล้วให้เป็นประโยชน์ คุณจะพบว่าแค่การพูดถูกจังหวะ หรือการยิ้มแย้มทักทายเล็กน้อย ก็สามารถเปิดทางให้ได้โอกาสใหม่ๆในช่วงต้นเดือนกันยายนนี้ ยังเหมาะกับการปรับโครงสร้างงานใหม่ๆ เช่น การแบ่งงานการสร้างทีม หรือการใช้เครื่องมือดิจิทัลเข้ามาช่วยจัดการงาน จะทำให้คุณมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดความเหนื่อยล้า และสามารถวางแผนอนาคตได้อย่างเป็นระบบมากขึ้น ผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงานจะให้การสนับสนุนอย่างจริงใจ เพียงแค่คุณแสดงความตั้งใจอย่างจริงจัง พวกเขาก็พร้อมจะช่วยดันหลังโดยรวมแล้วการงานของลัคนาราศีเมถุนในช่วงต้นเดือนกันยายน 68 คือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี คุณจะได้ใช้ความสามารถเต็มที่ ได้พิสูจน์ศักยภาพและมีโอกาสวางรากฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคต หากมีความฝันหรือความตั้งใจใดๆ อย่าลังเลที่จะเริ่มต้นลงมือทำในช่วงนี้ เพราะดวงดาวเปิดทางให้คุณก้าวสู่ความสำเร็จที่ใหญ่กว่าเดิมอย่างแน่นอน ดวงความรักประจำเดือนกันยายนนี้ เรียกได้ว่าเป็นเดือนที่หัวใจของหลายคนถูกทดสอบทั้งด้านอารมณ์ ความเข้าใจและความมั่นคงของความสัมพันธ์ โดยภาพรวมแล้วถือเป็นช่วงเวลาที่ดาวแห่งความรักโคจรมาในตำแหน่งที่ทำให้เกิดทั้งความสุข ความโรแมนติก และบทเรียนสำคัญในเรื่องหัวใจไปพร้อมๆกัน สำหรับคนมีคู่เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการปรับสมดุล ความรักจะมีทั้งช่วงที่หวานชื่น และช่วงที่ต้องอาศัยการพูดคุยอย่างจริงใจ บางคู่ต้องเรียนรู้ที่จะให้อิสระซึ่งกันและกันมากขึ้น ไม่ควรควบคุมหรือคาดหวังจนเกินไป เพราะอาจทำให้เกิดความอึดอัดใจ แต่ถ้าคู่ไหนสามารถเปิดใจคุยกันได้ ตรงๆความรักจะยิ่งแน่นแฟ้นและบางคู่มีเกณฑ์ที่จะก้าวไปสู่การสร้างครอบครัว วางแผนอนาคตร่วมกันอย่างจริงจัง สำหรับคนโสดเดือนกันยายนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เสน่ห์แรง มีเกณฑ์พบเจอคนใหม่ๆ โดยเฉพาะจากการติดต่อเรื่องงาน เรื่องการเดินทางหรือแม้แต่กิจกรรมที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ จะมีคนเข้ามาทำให้หัวใจสั่นไหว ความสัมพันธ์อาจเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนหรือคนรู้จัก แล้วค่อย ไม้ยมกพัฒนาไปเป็นความผูกพันที่ลึกซึ้งในภายหลัง อย่างไรก็ตามควรใช้เวลาเรียนรู้ไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจ เพราะความสัมพันธ์ในช่วงนี้มีทั้งคนจริงใจ และคนที่เข้ามาเพียงเพื่อทดสอบหัวใจ ในด้านความสัมพันธ์ที่ห่างไกลหรือมีปัญหาคาใจ เดือนนี้เป็นเวลาที่ควรพูดคุยเปิดอกอย่างตรงไปตรงมา อย่าปล่อยให้ความไม่เข้าใจสะสม เพราะอาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ หากปรับตัวและยอมรับในความแตกต่างของกันและกัน ความรักจะกลับมาสดใสและแข็งแรงยิ่งกว่าเดิม โดยรวมแล้วดวงความรักเดือนกันยายน คือเดือนแห่งการเรียนรู้และการเติบโต ใครที่มีความรักอยู่แล้วจะได้โอกาสพัฒนาไปอีกขั้น ส่วนคนโสดจะได้พบเจอโอกาสใหม่ๆ ที่เข้ามาเติมเต็มหัวใจ ขอเพียงเปิดใจและใช้เหตุผลนำทางควบคู่กับความรู้สึก ความรักในเดือนนี้ก็จะกลายเป็นพลังบวกที่ทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นอย่างแน่นอน ดวงด้านสุขภาพประจำเดือนกันยายนนี้ ถือว่าเป็นเดือนที่หลายคนต้องหันกลับมาใส่ใจร่างกายและจิตใจมากขึ้น เพราะดาวที่ส่งผลด้านสุขภาพ มีพลังแรง บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงทั้งเล็กและใหญ่ในชีวิตประจำวัน สำหรับคนที่ร่างกายแข็งแรงอยู่แล้ว เดือนนี้อาจรู้สึกเหนื่อยง่ายกว่าปกติ อาจเป็นเพราะภาระงานภาระครอบครัว หรือเรื่องที่ต้องจัดการหลายอย่างพร้อมกัน ส่งผลให้พักผ่อนไม่เพียงพอ จึงควรหาเวลาในการชาร์จพลังให้ตัวเองมากขึ้น การนอนหลับให้ครบเวลาและการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์จะช่วยเสริมสมดุลได้อย่างดี สำหรับใครที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคความดันเบาหวาน หรือปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร ต้องระมัดระวังให้มากขึ้นในเดือนนี้ เพราะดาวที่เกี่ยวข้องกับระบบการย่อยอาหาร และระบบเลือดทำงานแรง หากละเลยอาจทำให้อาการกำเริบได้ง่าย ควรหมั่นตรวจสุขภาพ และทำตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด สุขภาพจิตก็เป็นอีกเรื่องที่ควรดูแล เพราะความกังวลความเครียด หรือความกดดันรอบด้านจะส่งผลโดยตรงต่อสมดุลในร่างกาย เดือนนี้ควรหากิจกรรมที่ช่วยให้ใจสงบ เช่น การทำบุญ การทำสมาธิ หรือแม้แต่การออกกำลังกายเบาๆอย่างโยคะ เดินเล่นว่ายน้ำ จะช่วยให้คลายความเครียดและเพิ่มพลังใจได้มาก โดยรวมแล้วสุขภาพเดือนกันยายน คือการเตือนให้เราหันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น ทั้งร่างกายและจิตใจไม่ควรหักโหม ไม่ควรละเลยสัญญาณเตือนเล็กๆน้อยๆของร่างกาย หากทำได้ตามนี้ไม่เพียงแต่จะผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างราบรื่น แต่ยังช่วยสร้างรากฐานสุขภาพที่แข็งแรงในระยะยาวอีกด้วย ดวงดาวโชคลาภในเดือนกันยายนนี้ ถือว่าเป็นเดือนที่พลังของดวงดาว เคลื่อนไหวในลักษณะเปิดประตูแห่งโอกาส โดยเฉพาะเรื่องการเสี่ยงโชคการได้รับสิ่งที่คาดไม่ถึง และบุญเก่าที่สะสมมาในอดีตกำลังเริ่มส่งผลอย่างชัดเจน ในช่วงต้นเดือนกันยายน ดาวพฤหัสที่เป็นดาวแห่งโชคลาภและบุญกุศลทำมุมสวยกับดาวศุกร์ทำให้ใครที่ชอบเสี่ยงดวงลุ้นเลขซื้อสลากมีโอกาสได้รับโชคแบบไม่คาดคิดอาจเป็นเงินรางวัลก้อนเล็กก้อนใหญ่ หรือแม้แต่สิ่งของมีค่า ที่สำคัญคือโชคส่วนใหญ่จะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคยบนบานไว้ หรือบุญที่เคยทำกับครอบครัวและผู้ใหญ่ เพราะแรงบุญเหล่านั้นกำลังย้อนกลับมาเกื้อหนุน กลางเดือนกันยายน ดาวราหูที่เกี่ยวกับเรื่องลาภลอย มีพลังแรง ส่งผลให้หลายคนได้โชคจากเรื่องแปลกๆ หรือได้ลาภจากการเดินทางการไปสถานที่ใหม่ๆ บางคนอาจบังเอิญหยิบเลขตามป้ายทะเบียนบ้าน เลขรถ หรือสิ่งรอบตัวแล้วกลายเป็นโชคใหญ่แบบไม่น่าเชื่อ ถือเป็นเดือนที่ควรหมั่นสังเกตลางบอกเหตุ และสัญญาณเล็กๆน้อยๆ รอบตัว เพราะสิ่งเหล่านี้จะนำทางไปสู่โชคลาภได้ ปลายเดือนกันยายน ดาวเสาร์และดาวเกตโคจรสัมพันธ์กัน ส่งผลให้โชคจากการเสี่ยงทายยังคงมี แต่จะมาควบคู่กับการทดสอบศีลใจ หมายความว่าใครที่ใจร้อนโลภหรือหวังพึ่งโชคอย่างเดียว โดยไม่ขยัน อาจได้เพียงโชคเล็กๆเท่านั้น แต่ถ้าเป็นคนที่ทำบุญ ทำทาน และแบ่งปันต่อผู้อื่น โชคลาภจะใหญ่และยั่งยืนกว่าโดยรวมแล้ว ดวงดาวโชคลาภในเดือนกันยายน คือเดือนที่มีลาภจากฟ้าและบุญเก่า เด่นชัด ใครที่ศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หมั่นทำบุญกับวัดวาช่วยเหลือคนยากลำบาก และเปิดใจรับพลังจักรวาลโอกาสได้ลาภใหญ่แบบเปลี่ยนชีวิตมีสูงมาก เคล็ดลับการเสริมดวง และเลขนำโชคในเดือนกันยายนนี้ ถือว่าเป็นพลังหนุนที่สำคัญ เพราะดวงดาวหลายดวงกำลังเคลื่อนเข้ามาส่งผลด้านโชคลาภและบุญเก่า หากรู้จักเสริมดวงให้ถูกจังหวะ โอกาสที่จะได้รับโชคใหญ่หรือความสำเร็จก็จะเด่นชัดขึ้น เคล็ดลับการเสริมดวงเดือนนี้ ควรหมั่นทำบุญด้วยแสงสว่าง เช่น การถวายเทียนไขน้ำมันตะเกียง หรือการถวายดวงไฟให้กับพระพุทธรูปในวัด เพราะดาวที่เกี่ยวกับโชคลาภสัมพันธ์กับพลังแห่งแสง จะช่วยเปิดทางและขจัดความมืดมนในดวงชะตา อีกทั้งควรทำบุญกับเด็กยากไร้หรือสัตว์อนาถา เช่น บริจาคอาหารเสื้อผ้า หรือค่ารักษาพยาบาล สัตว์ เพราะจะเป็นการสะสมบุญที่ให้ผลเร็ว และส่งเสริมให้โชคลาภไหลมาเทมา นอกจากนี้ควรสวดมนต์บท มหาเมตตัญจะหรือ พระคาถาชินบัญชร อย่างต่อเนื่องในตอนเช้าและก่อนนอน เพื่อเป็นเกราะป้องกันสิ่งไม่ดี และเปิดทางให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุน หากทำควบคู่กับการอธิษฐานจิตขอโชค จะทำให้แรงบุญส่งผลได้อย่างรวดเร็ว การเสริมพลังชีวิตในเดือนนี้ยังควรใส่เสื้อผ้าสีมงคลประจำวัน เช่น สีฟ้าน้ำเงินเขียว และชมพู เพราะจะช่วยดึงดูดพลังงานดีๆ เข้าสู่ดวงชะตา และเพิ่มโอกาสในการเจรจาการงานและการเสี่ยงโชคเลขนำโชค ในเดือนกันยายนนี้ เลขที่มีพลังสอดคล้องกับดวงดาวคือเลข 5 6 9 และ 3 โดยเลข 5 ช่วยเสริมปัญญาและการตัดสินใจ เลข 6 เสริมโชคลาภและเสน่ห์เลข 9 เป็นเลขแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบุญเก่าที่ส่งผลเร็ว และเลข 3 เสริมพลังแห่งความกล้า ความสำเร็จ หากนำเลขเหล่านี้ไปใช้เป็นเลขทะเบียนรถ เบอร์โทรศัพท์เลขบ้าน หรือใช้เลือกในการเสี่ยงโชค จะยิ่งหนุนดวงให้โดดเด่นโดยเฉพาะการจับคู่เลข 59 69 36 93 และ 95 จะยิ่งช่วยเสริมแรงดึงดูดโชคลาภอย่างมหาศาล ขอให้พรส่งท้ายสำหรับทุกท่านที่ได้รับฟังคำทำนายในคลิปนี้นะคะ ขอบารมีแห่งพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากล โลก เทวดาประจำตัว และบุญเก่าที่ทุกท่านได้สั่งสมมา จงหล่อเลี้ยงชีวิตให้เต็มไปด้วยความสุข ความเจริญก้าวหน้าไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จราบรื่นดั่งใจปรารถนา การเงินไหลมาไม่ขาดการงานก้าวไกลมีแต่คนเมตตาสนับสนุน ความรักสดใส ครอบครัวร่มเย็นและสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ พ้นเคราะห์พ้นภัยทั้งปวงใครที่กำลังรอคอยโชคลาภใหญ่ ขอให้บุญบารมี เปิดทางให้สมดังใจหวัง หยิบเลขใดก็เป็นเงินล้านถูกหวยรางวัลใหญ่ ได้รับโชคแบบไม่ทันตั้งตัวพลิกชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากทุกข์กลายเป็นสุขจากลำบากกลายเป็นร่ำรวยมหาศาลสุดท้ายนี้ หากคลิปนี้ตรงใจกับชีวิตของทุกท่าน หรือทำให้รู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น อย่าลืมช่วยกด ไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคำทำนายดีๆ และเคล็ดลับเสริมดวงในทุกเดือน ทุกช่วงเวลาขอให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวยเฮงเฮงปังปังกันตลอดทั้งเดือนและตลอดไปค่ะ